สวัสดีครับเพื่อนๆทีมงานนกเขาใหญ่ครับ ผมทีมงานตั้มนกเขาใหญ่ทีมงานนกเขาใหญ่เสาะกราวครับ นกต่อนำเสนอครับ เจ้าริวครับนี่เจ้าริว เจ้าริวครับ นกต่อครับ
นั่นคู่ดิ
เจ้าโมหินครับนี่
มันจุดมันคู่เด่น
เจ้าโมหินครับนี่ ติดเฉลยหลายตัวแล้วครับนี่ เจ้าโมหินถ่ายขนอยู่ครับนกครับ ถ่ายขนอยู่ครับ นกกำลังถ่ายขนครับนี่
คู่
กำลังถ่ายขนอยู่ครับ นี่เจ้าไพวันครับนี่ นกต่ออีกตัวครับนำเสนอ ทีมงานนกเขาใหญ่ซอกกาวเราครับ นี่ครับเจ้าโมหินครับนี่ ตาเตี้ยเปิดเท่าไรครับนี่เจ้าโมหินนี่
<laughs> มองเห็น <laughs> เปิดท้ายไม่รู้
เอา
<laughs> น่
ไอเตี้ยยิ้มยิ้มครับ
เอาเท่าไหร่เปิดจาก 1,500ไป
เอาช่างเตี้ยว่า1,500ครับเจ้าโมหินนี่ครับไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมส่ง ตัวนี้ นี่ครับนี่ ไม่รวมส่งนะครับเขาบอก2,200ไม่รวมส่ง เจ้าริวครับ ติดเฉลยแล้วครับ นกติดเฉลยแล้วนี่ เจ้าริวครับนี่
มือกลอง
เจ้าโมหินครับนี่1,500ครับ ไม่รวมส่ง นี่เจ้าไพวันครับนี่ เจ้าไพวัน ลูกผสมนะครับ ลูกผสม สองตัวนี้ลูกผสมครับนี่ ส่วนตัวนี้ลูกป่าร้อยครับ เจ้าโมหินนี่ลูกป่าร้อยมีคารมครับ เจ้าโมหินนี่มีคารม
มีขนมมีนูนมีอะไร
มีหนุนด้วยครับ ช่างเตี้ยว่าอย่างนั้นแหละครับ เจ้าริวครับนี่ ถ้าเพื่อนๆชิงานนกเขาใหญ่เราอยู่แถวแถวบุรีรัมย์นี่มาดูได้เลยครับ ใส่ให้ดูพร้อมเลยครับ เจ้าริวครับ ใส่ดูพร้อม เจ้าโมหินนี่ก็ใส่ให้ดูครับ
ใส่กล้องเลยหัวหิน <laughs> ใส่กล้อง ใส่กล้อง
กลัวกล้องครับกลัวกล้องตื่นกล้องครับเจ้าโมหินนี่ ลูกป่าร้อยมีคารมมีหนุนครับ ตอนเย็นแล้วครับ เลิกงานแล้วมาถ่ายนะครับ บ้านช่างเตี้ยครับ นี่ช่างเตี้ยเรา ทีมงานนกเขาใหญ่เซาะกาวเหงื่อออกแล้วครับ
เหงื่อออก
<laughs> เหงื่อออกแล้วครับ
ร้อน
ช่าง ทีมงานนกเขาใหญ่เซาะกาวเรา ผมก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เซาะกาวเราครับ ฝากกดติดตามกด ถูกใจให้เราด้วยครับ กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ